ก็ถือว่าปิดฉากฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับเกมนัดสุดท้ายของพวกเขาในรอบ Final Four นะครับ เอาชนะคู่แข่งลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับนครราชสีมานะครับพ่ายไปในเกมสุดท้ายครับ ไดมอนด์ฟู้ดครับแซงเอาชนะสาวโคราชไปได้สำเร็จครับสามต่อหนึ่งเซตครับ
ก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อสิบแปด นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับไดมอนด์ฟู้ด วีซี ครับเป็นแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้ในประเภททีมหญิงนะครับ
ครับไดมอนด์ฟู้ด วีซี นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทางสบคนะครับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่ให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับได้จัดการแข่งขันแรงกิ้งวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับโดยเงื่อนไขจัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมในสนามนะครับก็อยากให้การแข่งขันนั้นจัดอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีการระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า กลับมาอีกรอบก็ตามนะครับส่วนอีกฝ่ายนึงนะครับขอขอบคุณ